ฐานะครอบครัวที่ยากจนนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวแปรทั้งหมดที่ทำให้เด็กออกมาใช้ชีวิตเร่ร่อนนะคะ เพราะว่าแม้ว่าครอบครัวร่ำรวยและสมบูรณ์แบบก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกออกมาเป็นเด็กเร่ร่อน เพียงเพราะว่าพ่อแม่คาดหวังแล้วก็บังคับลูกมากเกินไป นั่นก็ทำให้ความหวังดีในมุมของผู้ปกครองนั้นกลายเป็นความรู้สึกต่อต้านในแนวคิดของลูกค่ะ เด็กจำนวนหนึ่งก็เลือกที่จะหนีออกจากบ้านมาใช้ชีวิตเร่ร่อน และหาทำงานเลี้ยงชีพ โดยไม่คิดว่างานที่ทำนั้นเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย ติดตามจากรายงานปัญหาเด็กเร่ร่อนตอนที่ 3 คุณพงศ์เมธ ล่องเซ่งค่ะ
อยู่บ้านมันก็ไม่ได้อิสระพี่ มันก็ อยู่บ้าน อยู่ก็โดนด่า ไม่อยู่ก็โดนด่า หนูเลือกหนูไม่อยู่ดีกว่า
หญิงสาววัย 18 ปีคนนี้สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว และเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอหนีออกจากบ้านในจังหวัดสุโขทัยมาเป็นพนักงานในสถานบันเทิงกลางตัวเมืองเชียงใหม่ หญิงสาวรายนี้ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันขณะที่ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพราะตั้งครรภ์ และต้องเลิกกับแฟนเพราะผู้ชายไม่ต้องการรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาที่รุมเร้าทำให้เธอยิ่งมีปัญหาไม่เข้าใจกับพ่อแม่ เมื่อคลอดลูกจึงหนีออกจากบ้านมาอยู่กับเพื่อนที่มีปัญหาคล้ายกัน โดยทิ้งลูกให้พ่อแม่เลี้ยง และตัวเองก็หันมาใช้ชีวิตเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง และตระเวนทำงานเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง พ่อแม่เคยชวนให้เธอกลับบ้านเพื่อไปดูแลกิจการร้านอาหารของครอบครัว และจะได้อยู่กับลูก แต่เธอก็ปฏิเสธโอกาสนั้น เพราะชอบการใช้ชีวิตอิสระ แม้ในใจจะรู้ดีว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
นี่อยู่บ้านยิ่งท้อกว่านี้อีกพี่
มีแบบเสียใจบ้างไหมว่าไม่น่าออกมาเลยหรืออะไรอย่างงี้
ไม่อ่ะ ออกมาก็ได้เจอเพื่อนเยอะอะไรประมาณเนี้ย ได้อยู่กับเพื่อน ได้พูดกับเพื่อนอะไร
คิดว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะกลับไปอยู่บ้านไหม
ก็ถามว่าอยากกลับไปไหมก็อยากกลับไปนะพี่ แต่ ใจหนึ่งหนูก็เป็นห่วงทางบ้านเนาะ เป็นห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูก และอีกใจหนึ่งหนูก็เป็นห่วงแฟนหนูเงี้ย
เจ้าหน้าที่ดูแลเด็กเร่ร่อนมูลนิธิอาสาพัฒนาเด็กพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มองว่าปัจจุบันสถานะเด็กเร่ร่อนเปลี่ยนไป จากเดิมที่ผู้ใหญ่ชักนำล่อลวงเด็กให้ออกมาทำงาน เปลี่ยนเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีอายุ 14-16 ปี ที่มีปัญหากับทางบ้านและหนีออกมาใช้ชีวิตเร่ร่อน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่มีปัญหาเท่านั้น ยังมีเด็กเร่ร่อนบางคนที่พบว่ามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ด้วยภาวะทางอารมณ์ของเด็ก บวกกับความคาดหวังของพ่อแม่ บีบบังคับมากเกินไปจนเป็นแรงผลักดันให้เกิดความรู้สึกต่อต้าน และหาทางออกด้วยการหนีออกจากบ้าน เพื่อทำงานที่ตัวเองคิดว่าดีได้เงินง่าย โดยไม่คิดว่างานที่ทำเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมาย ทั้งขายของเถื่อน เป็นเด็กเดินยาเสพติด และขายบริการทางเพศ
ออกมาหาเงินเองเนี่ยเขาไปขายบริการใช่ไหมฮะเขาต้องรู้ว่ามันต้องเสี่ยงกับอะไรบ้างเขาก็ต้องรู้ด้วยเขาไปขายบริการเขาก็ต้องท้องสักวันหนึ่งถ้าเขาไม่ป้องกันอะไรขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดว่ามีไปขายบริการแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยมันมีโรคอะไรที่มันเกี่ยวเพศสัมพันธ์เขาก็ต้องรู้มีโรคอะไรบ้าง แล้วเขาจะป้องกันยังไงก็ต้องให้เขาอยู่กับความจริงให้ได้ถ้าเขาไม่กลับบ้านหรือเขาต่อต้านสังคมในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือต่อต้านครอบครัวหรือมีปัญหากับครอบครัวทีนี้เราก็ต้องให้เขาเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่แม่ทำไปมันเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับเขาอยากอยู่กับเพื่อนฝูงมันเขาอยู่กับเพื่อนฝูงโอเคอยู่ได้ก็อยู่ลองดูซิว่าเขาถ้าเขามองมันอยู่แล้วมันดีตรงไหนอะไรเงี้ยก็รอให้เขาตัดสินใจดูก่อนคือจริงๆเราพยายามให้เขามีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีครับ
การประสานความเข้าใจระหว่างครอบครัวและเด็กเป็นหน้าที่หลักนอกเหนือจากการให้คำปรึกษาของเจ้าหน้าที่ดูแลเด็กเร่ร่อนแม้ยอมรับว่าเป็นงานที่ยากในการสร้างความเข้าใจให้ผู้ใหญ่ไม่ซ้ำเติมปัญหาไม่ใช้อารมณ์ตัดสินแต่ก็มีหลายครอบครัวที่เปิดใจยอมรับ จึงแนะนำให้เด็กๆที่ประสบปัญหาว่าหากไม่สามารถพูดคุยกับพ่อแม่ได้ควรปรึกษากับครูหรือญาติผู้ใหญ่คนอื่นๆ หลีกเลี่ยงการพูดคุยระหว่างเพื่อนเพราะแนวคิดประสบการณ์ในชีวิตระดับเดียวกันอาจชักนำกันไปในทางที่ไม่ถูกต้อง พงศ์เมธ ล่องเซ่ง ไทย PBS รายงาน